สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับที่มาใช้เวลาในคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพระบิดาในสวรรค์นั้นรักพี่น้องอย่างมากๆเลยและอยากจะป้อนอาหารฝ่ายวิญญาณให้แก่พี่น้องวันนี้ขอพี่น้องรับอาหารนี้ด้วยความตั้งใจและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนพี่น้องนะครับตั้งใจฟังคำสอนดีๆนะครับขอบคุณครับ
Working how to make things right.
พระเจ้าอวยพรครับขอบพระคุณมากที่เข้ามาใช้เวลาในการอ่านพระวจนะและอธิษฐานตามพระสัญญาของพระเจ้า นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาลที่เป็นพระบิดาของเราและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อและรักษาพระสัญญาของพระองค์และพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมและผู้ที่มาหาพระองค์ด้วยความเชื่อให้เราเข้ามาที่พระบัลลังก์แห่งความ เมตตาและพระคุณของพระองค์ด้วยกันในตอนนี้และเราจะอ่านพระวจนะ และเอาความเชื่อในใจของเราไปผูกกับพระวจนะที่พระองค์ทรงสัญญาแก่เราร่วมกันให้เราอธิษฐานร่วมกันขอพระเจ้าเมตตาฟังคำอธิษฐานของเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าเรามาหาพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เราเชื่อว่าในขณะนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงฤทธิเดช และเต็มไปด้วยสติปัญญาจะทรงประทานคำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความเชื่อ และพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเราและเราเอาความเชื่อของเราไปผูกกับพระสัญญาของพระองค์ที่ถูกบันทึกไว้ในพระวจนะของพระองค์เจ้าเราก็ฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์และเชื่อว่าการอัศจรรย์คำตอบของการอธิษฐานจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดโรคภัยไข้เจ็บชนิดใดไม่ว่าสิ่งใดที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์นั้นพระองค์สามารถทำการให้ชัยชนะให้การอัศจรรย์ทะลุทะลวงให้แก่พี่น้องได้ให้แก่คนของพระองค์ได้ที่เข้ามาร่วมรายการนี้ในพระนามพระเยซูเอเมน ผมจะอ่าน พระวจนะที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า และเราอธิษฐานร่วมกันนะครับในหนังสืออพยพบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบห้าบอกว่าจงปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ในหนังสือภาษาไทยบอกจงปรนนิบัติ แต่ในหนังสือภาษาอังกฤษบอกว่าจงนมัสการพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าแล้วพระองค์จะทรงอวยพรแก่อาหารและน้ำของเจ้า เราก็คือพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะเอาความเจ็บป่วยออกไปจากท่ามกลางเจ้า พี่น้องครับให้เราตัดสินใจดีไหมครับว่าต่อไปนี้เป็นต้นไปเราทุกคน จะไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าเราจะไปกลุ่มสามัคคีธรรมไปร้องเพลงนมัสการพระเจ้าร่วมกันและเราจะดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติและนำการสรรเสริญมาให้แก่พระเจ้าเราจะไม่โกงใครเราจะไม่คอร์รัปชันเราจะไม่นินทาต่อว่าดูถูกอิจฉาใครแกล้งใครยืมเงินคนแล้วไม่ใช้ โกงคนเราจะไม่ทำร้ายคริสตจักรไหนจะไม่ทำร้ายใครทั้งนั้นเราจะรัก ภรรยาหรือสามีของเราดูแลลูกของเราดำเนินชีวิตที่ถวายพระเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าเมื่อคนรอบตัวเรามองชีวิตของเราก็บอกพระเจ้าของคุณพระเยโฮวาและพระเยซูและพระวิญญาณยอดเยี่ยมจริงๆสรรเสริญพระเจ้านอกจากนั้นให้เราตัดสินใจที่เราจะ รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ มีอะไรทำได้ทำไปพับแขนเสื้อทำอาหารจัดโต๊ะจัดเก้าอี้เช็ดเก้าอี้ช่วยสบของท่าน ทำอะไรทำได้รับใช้พระเจ้าด้วยความทอมใจและด้วยใจยินยอมต่อผู้นำของเราและพระเจ้าสัญญาว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตที่นมัสการพระเจ้าและรับใช้พระเจ้าพระองค์ จะทรงอวยพรอาหารที่เราทาน เราจะไม่ตายด้วยโรคพิษต่างๆสารเคมีในอาหารถ้าเผลอกินเข้าไปเพราะเราไม่รู้ตัวพระองค์จะล้างมันออกไปอวยพรร่างกายของเราและจะเอาโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของเราทุกอย่างพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนไทยคริสเตียน Lao และชนชาวเผ่าจะมีอายุยืนยาวและจะมีสุขภาพแข็งแรง ข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานฝากเนื้อฝากตัวกับพระองค์เราสัญญาว่าเราจะไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าเราจะไปกลุ่มสามัคคีธรรมร้องเพลงนมัสการพระเจ้า เราสัญญาพระองค์ว่าเราจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เราจะดำเนินชีวิตที่ไม่ทำบาปที่ทำให้คนดูถูก พระเจ้าของเรา และ เขาต่อว่าพระเจ้าของเราว่าทำไมคริสเตียนโกงทำไมคริสเตียนโกหกทำไมคริสเตียนโกงเวลางานหรือเจ้าชู้หรือทำผิดแต่เราจะเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระองค์และเมื่อใครเห็นชีวิตของเราเขาจะสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเราสัญญาว่าเราจะอยู่เพื่อรับใช้ อาณาจักรของพระองค์และเราขอประกาศและรับด้วยความเชื่อว่าพระองค์จะทรงอวยพรอาหารที่เราทานอวยพรสุขภาพร่างกายอวยพรลูกเต้าของเราอวยพรชีวิตของเราอย่างอัศจรรย์และโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นชนิดใดประเภทใดแม้ประเภทที่หมอบอกรักษาไม่หายแม้ที่หมอบอกว่าเจ้าจะต้องตายเพราะโรคนี้มันจะต้องออกไปในพระนามพระเยซูจงออกไปจากชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะรับใช้พระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้านมัสการพระเจ้าและสิ่งดีจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราข้าพเจ้าขออวยพรพี่น้องให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปเขาจะเริ่มกลับใจวันนี้พี่น้องจะเริ่มไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าและเขาจะรับใช้พระเจ้าและพระองค์จะทำตามที่พระองค์สัญญาในพระคัมภีร์ในหนังสืออพยพนี้ในนามพระเยซู เอเมน สรรเสริญพระเจ้าสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบห้าข้อสิบสองถึงสิบห้าบอกว่า พระยาเวห์ทรงระลึกถึงเราทั้งหลายพระเจ้าคิดถึงพวกเราพระองค์รักเรามากพระองค์ระลึกถึงพวกเราพระองค์จะทรงอวยพร จะทรงอวยพรแหมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับจะทรงอวยพร วงวานอิสราเอลก็คือคนที่มาเชื่อพระเจ้าพวกเราเป็นอิสราเอล ในความเชื่อนะครับไม่ได้โดยเลือดเนื้อ และจะทรงอวยพรวงวานของอาโรนก็คือจะอวยพรผู้ที่รับใช้พระเจ้าอาโรนเป็นปุโรหิตรับใช้ เป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้าในยุคนั้น และพระองค์จะทรงอวยพรบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์ทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ขอพระยาเวห์ทรงให้พวกท่านเพิ่มพูนขึ้น เงินก็เพิ่มพูนขึ้น ลูกหลานก็เพิ่มพูนขึ้น ชีวิตดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น ท่านทั้งหลายและลูกหลานของท่าน ขอให้พวกท่านรับพระพรจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลก พี่น้องพระเจ้าสัญญาว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้ารับใช้พระเจ้า พระเจ้าจะเพิ่มพูนชีวิตของเราเพิ่มพูน ชื่อเสียงการงานการเงินเพิ่มพูนสิ่งที่ในชีวิตไม่ใช่แค่เราจะลงไปถึงลูกหลานพันชั่วอายุคน และ เราจะรับพรจากพระองค์ ฟ้าและสวรรค์จะเปิดออกบนชีวิตของพวกเราให้เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับสัญญาพระเจ้าว่าเราจะรับใช้พระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้าและพระเจ้าจะเทพระพรมากล้นลงมาบนชีวิตของเราและลูกหลานของเราข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ เราขอมอบถวายชีวิต อยู่เพื่อพระองค์เชื่อฟังพระองค์เป็นผู้ที่ มีความเชื่อในพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์และใน พระคำของพระเจ้า และเราเชื่อว่าพระองค์จะเพิ่มพูนสิ่งต่างๆในชีวิตของเราอย่างอัศจรรย์และพระองค์จะ อวยพรพวกเรา ในทุกด้าน อวยพรการเงินการทองสุขภาพที่ดีอวยพรลงไปถึงลูกหลานของพวกเราอย่างอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูคริสต์ จะไม่มีใครยากจนจะไม่มีใครเจ็บป่วยเพราะพระองค์จะทรงอวยพรพวกเรา และคนรอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าเขามองชีวิตของเราเขาจะเห็นพระพร ที่มาจากสวรรค์และเขาจะบอกว่าฉันอยากมาเดินกับพระเยซูด้วยฉันอยากจะมารู้จักพระเยซูขอพระเจ้าเปิดสวรรค์ออกเทไฟของพระองค์ลงมาล้างคำสาปแช่งล้างความเจ็บป่วยล้างสิ่งไม่ดีผีร้ายวิญญาณชั่วออกจากพี่น้องทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า หนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อสิบเจ็ดบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่ก็คือมีชีวิตอยู่ต่อ และประกาศพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ที่จริงต้องบอกว่าพระราชกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระยาเวห์ นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าว่าเมื่อเราประกาศด้วยปากว่าเราไม่ตายแต่เราจะเป็นอยู่ เราจะไม่ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บตอนอายุน้อย เราจะมีอายุยืนยาว และเราจะสามารถประกาศพระราชกิจของพระยาเวห์พี่น้องหลังๆเนี่ยผมมีคำพยานลงใน YouTube เยอะมากอาทิตย์หนึ่งประมาณ ห้าถึงแปด คำพยาน พี่น้องหลายคน อาจจะ รู้สึกรำคาญว่าทำไมคุณหมอวรุณเอาคำพยานใส่เยอะมากผมจะบอกให้นะครับเพราะอะไร หนึ่งหนังสือวิวรณ์บอกว่าเราทำลายงานของมารซาตานโดย คำพยานของชีวิต และสองคือความไม่กลัวตาย ดังนั้นคำพยานที่พระเจ้าทำดีกับพี่น้องเราควรจะฟัง เสริมสร้างความเชื่อและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้านอกจากนั้นท่านเองก็ควรจะเป็นพยาน เมื่อวานนี้ มี พี่น้องจาก ดัลลัสเท็กซัสมาเป็นพยานให้ผมฟังว่าเขาเป็น ชาว Lao นะครับพี่น้องเป็นชาว Lao น่ารักมากมาจากดัลลัสเท็กซัสบอกว่า เขาเข้ามาฟังคำสอนใน YouTube ครั้งแรกผมบอกให้เขาอธิษฐานด้วยความเชื่อ เขาเป็นโรคปวดแขนปวดขามาสิบกว่าปีหมอบอกรักษาไม่หายแต่เขาอธิษฐานเปรี้ยงป๊บหายทันทีด้วยความเชื่อ โหยผมบอกว่าน่าจะอัดคำพยานไว้เนี่ยเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าที่เท็กซัสจะขออัดคำพยานไว้พี่น้องครับ เราจะประกาศ พระราชกิจของพระยาเวห์ให้เราบอกพระเจ้าดีไหมครับว่าฉันจะอยู่ ในชีวิตในโลกนี้ ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าฉันจะไม่ตายให้เรามาอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขออยู่แบบเป็นพยาน เราขออยู่อย่างประกาศข่าวประเสริฐ เราประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระเจ้ารักษาโรคพระเจ้าชุบชีวิตของฉันพระเจ้ากู้ชีวิตของฉันพระเจ้ากู้การเงินของฉันฉันประกาศว่าฉันจะไม่ตายแต่ฉันจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวและฉันจะอยู่เพื่อพระเจ้าพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านชีวิตของฉัน มารซาตานไม่สามารถเอาชีวิตของฉันได้ผีร้ายวิญญาณชั่วมาแตะฉันไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปฉันจะไม่ตายเร็วฉันจะเป็นผู้ที่ประกาศงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในพระนามพระเยซู เอเมน อยากให้พี่น้องชาวไทยชาว Lao ชนชาวเผ่ามีคำพยานมากๆนะครับเราจะประกาศให้โลกรู้ว่าพระเจ้ามีจริงพระเยซูแสนดีไฟของพระเจ้ามีจริงฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์มีจริงพระวจนะของพระเจ้า คำพูดที่มาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ในพระคัมภีร์นั้นเป็นจริงและพระองค์รักษาพระสัญญาของพระองค์เอเมนสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดข้อสามบอกว่าพระองค์ทรงรักษาคนที่ใจแตกสลายและทรงพันแผลให้เขา พี่น้องครับพวกเราหลายคนผมเชื่อว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีชีวิตผ่านมาที่อาจจะประสบความผิดหวัง โดนทิ้ง โดน โกง หรืออาจจะอกหัก หรือคนมาโกงเรา หรือว่าเขาสัญญาเราแล้วเขาไม่ทำตามสัญญาเราเคยรักเพื่อนแล้วเขาก็ทิ้งผมไปอย่างนี้เป็นต้นสำหรับเป็นความเป็นสบของผมนี่ผมโดนเยอะมาก นะครับรักลูกแกะ นำเขารับพระวิญญาณนำเขารับเชื่อเลี้ยงดูไปเยี่ยมเขาที่บ้านไปสอนเสื้ออาหารพาไปเที่ยวด้วยนะครับบางคนพาไปเที่ยวฮาวายพาไปเที่ยวดิสนีย์เวิลด์ แต่แล้วเขาในที่สุดเขาก็มาต่อว่าผมทิ้งผมไปโจมตีผมในอินเทอร์เน็ตพี่น้องยอมรับว่าใหม่ๆใจแตกสลายเรารักคนแต่เขากลับทำร้ายเรา มันมีแผลในใจแต่ผมเชื่อว่า พระเจ้า ทรงสามารถรักษาใจของเราที่เป็นบาดแผลที่แตกสลายได้ ข้าแต่พระเจ้าลูกอธิษฐานขอพระองค์ ที่พระองค์จะทรง เยียวยารักษาใจของพวกเราทุกคน ที่เราเคยถูกหักหลังถูกทรยศถูกแกล้งถูกโกง ถูกทำให้ผิดหวังหรือเราอาจจะเคยพยายามทำดีที่สุดข้าแต่พระเจ้าแต่มันก็ยังล้มเหลวและพลาด เพราะความอ่อนแอของเราเองหรือเราอาจจะถูกพ่อแม่ทิ้งไปถูกแฟนทิ้งไปถูก ภรรยาหรือสามี ทิ้งไปไปมีชู้อะไรต่างๆนานาเราเคยถูกโกงเงินเขาแกล้งเรา ใจเราแตกสลายเราไม่ได้รับความรัก จากคนรอบข้างเท่าที่ควรขอพระเจ้าเมตตารักษาหัวใจของพวกเราทุกคนในพระนามพระเยซู พระองค์พันบาดแผลเราแล้วเราจะหายดีแล้วเราจะมีกำลังจะสู้ชีวิตต่อไปข้างหน้าไปถึงเส้นชัยเราจะไม่ได้เดินดำเนินชีวิต ด้วยใจที่แตกสลายเราจะไม่มีบาดแผลในใจเราจะชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยกำลังเต็มไปด้วยฤทธิเดชเต็มไปด้วยพระคุณของพระเจ้าเราจะหัวเราะได้ทุกวันเราจะตื่นนอนขึ้นมาทุกวันหลับดีทุกวันและตื่นนอนขึ้นมาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างเราจะชื่นชมยินดีเราจะไม่อยู่ในอดีตอีกต่อไป หัวใจของเราจะใหญ่โตพองโตด้วยความเชื่อและด้วยความรักเราจะไม่มีบาดแผลในหัวใจในพระนามพระเยซูรักษาพี่น้องทุกคนข้าแต่พระเจ้าแตะหัวใจของเขาขอไฟของพระองค์ลงมาเผาผลาญล้าง ความรู้สึกที่ไม่ดี ความเศร้าใจหรือความผิดหวังในหัวใจของเขาในพระนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับผมเชื่อว่า พระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิเดชถ้าเราอ่านด้วยความเชื่อรับเข้าไปด้วยความเชื่อรับไปปฏิบัติพระวจนะนั้นจะสามารถทำงานประทานชีวิตให้แก่ชีวิตของเราได้ในหนังสือสุภาษิตบทที่สามข้อหนึ่งและข้อสองบอกว่าลูกเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่จงรักษาคำบัญชาของเราไว้ในใจของเจ้า เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยต่ออายุของเจ้าให้ยืนยาวและนำสันติสุขกับความเจริญรุ่งเรืองมาให้ พระวจนะของพระเจ้าจะทำให้เรามีอายุยืนยาว จะทำให้เรามีสันติสุขที่เงินก็ซื้อไม่ได้และจะทำให้เราเจริญรุ่งเรือง และมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จ ในชีวิต ดังนั้นเราเชื่อพระเจ้าดีไหมครับว่า พระเจ้าของเรา จะสามารถประทานชีวิต สันติสุขความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เราได้เมื่อเราเป็นคนแห่งพระคัมภีร์ เรารักพระวจนะเราฟังคำเทศนาเป็นประจำเรานำคำสอนไปปฏิบัติเราไม่ดูถูกพระวจนะเราเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เราให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราฟังคำพูดที่มาจากพระวิญญาณที่ชื่อว่าเรมาเราเรียกว่าเรมาคือพระวจนะที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในใจของเราและเราจะเกิดผลข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์เจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคัมภีร์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระองค์ที่เราอ่านได้ในพระคัมภีร์และพระคำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ และขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาของพระองค์ และความสัตย์ซื่อของพระองค์เราเชื่อข้าแต่พระบิดาเจ้าว่าเมื่อเราอ่านพระวจนะเมื่อเราฟังคำสอนที่ดีๆที่ตรงกับพระวจนะ นำไปปฏิบัติให้เกียรติพระวจนะ ให้พระวจนะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระวจนะของของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าวัฒนธรรมเก่าของคนไทย ยิ่งใหญ่กว่าความรู้สึกของเรายิ่งใหญ่กว่าความเห็นของมนุษย์ เรายกพระวจนะของพระองค์ขึ้นและใส่เข้าไปในใจของเราและให้ใจของเราพองโตเชื่อฟังพระวจนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าพระสัญญาของพระองค์จะเป็นจริงคือเราจะไม่เจ็บป่วยเราจะมีสุขภาพที่ดีเราจะมีพระพรเราจะมีความมั่งคั่งเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะพระองค์รักษาพระสัญญาของพระองค์เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนที่รักพระวจนะของพระองค์เจ้าและนำพระวจนะหรือคำสอนหรือพระคำของพระองค์ พระสัญญาของพระองค์ไปปฏิบัติในชีวิต เราเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในพระนามพระเยซู เอเมนเอเมนเอเมนสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ฟังคำอธิษฐานของเรา ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานพระสัญญาไว้ในพระคัมภีร์ เราเชื่อในพระสัญญาเราเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ทำสิ่งที่เกินธรรมชาติ ขอพระองค์เปิดสวรรค์ให้แก่พวกเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าที่รักพระองค์ ขอพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราเราเชื่อว่าพระองค์ได้ฟังเราและทูตสวรรค์ได้ รับคำอธิษฐานนี้ไปให้พระองค์ที่สวรรค์แล้วและพระองค์จะทำการยิ่งใหญ่เคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์ ยกภูเขาออกจากชีวิตของเราความเจ็บป่วยออกไปความยากจนออกไปและสิ่งดีเกิดขึ้นและเราจะถวายเกียรติแด่พระองค์เราจะประกาศให้โลกนี้รู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่คนไทยทั้งหลายเอ๋ยมาเชื่อพระเจ้าเถิดในนามพระเยซู เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณครับที่มาใช้เวลาด้วยแล้วเราพบกันในตอนต่อไปนี่เป็นตอนที่ห้านะครับผมจะทำไปเรื่อยๆจะเป็นหลายร้อยตอนที่เราจะอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานร่วมกันอยากให้ท่านไปฟังตอนที่หนึ่งถึงที่สี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกจำไว้นะครับความเชื่อมาจากการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้าท่านฟังอธิษฐานฟังเชื่อพระเจ้าไปเรื่อยๆและท่านจะเห็นชัยชนะในชีวิตขอบพระคุณมากครับผมกาจารย์ดารักพี่น้องและอยากเห็นพี่น้องมีชีวิตที่รุ่งเรืองชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเติบโต เป็นคริสเตียนที่เข้มแข็ง เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นพระพรแก่คนมากมายในเมืองของท่านอำเภอของท่านและในโลกนี้ขอพระเจ้าเมตตาวางพระหัตถ์ของพระองค์ลงบนชีวิตของชีวิตของท่านด้วยขอพระองค์ทรงขยายอาณาเขตของชีวิตของท่านและใช้ท่านให้เป็นคนที่บริสุทธิ์ เต็มไปด้วยการเจิมเต็มไปด้วยพระพรและฤทธิเดชในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดีใจที่พี่น้องฟังคำสอนจนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้จะ นำเอาคำสอนไปปฏิบัติทุกข้อทุกตอนพี่น้องรักพระเจ้าและพี่น้องจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสวรรค์จะเปิดออกและเทพระพรลงบนชีวิตของพี่น้องทั้งครอบครัวการรับใช้การงานการเงินสุขภาพทุกอย่างขอ พระเจ้าผู้ทรงรักพี่น้องมากๆนั้นทรงปกป้องคุ้มครองพี่น้องและทอพระแสงของพระองค์มาจากพระพักตร์ของพระองค์บนชีวิตของพี่น้องนะครับ แล้วเราพบกันในคำสอนตอนต่อไปนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิ์เดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง